เหตุอัศจรรย์สี่ประการในวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาเป็นหนึ่งในวันที่สำคัญที่สุด ในพระพุทธศาสนา ซึ่งระลึกถึงเหตุการณ์อัศจรรย์สี่ประการที่เกิดขึ้น พร้อมกันในสมัยพุทธกาลเหตุการณ์เหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความลึกซึ้งของคำสอนของพระพุทธเจ้า และความบริสุทธิ์ของพระภิกษุสงฆ์ด้านล่างนี้เป็นคำอธิบายที่ขยายความของแต่ละเหตุการณ์ พร้อมความหมายเชิงลึกในแง่ของพระธรรม เหตุอัศจรรย์สี่ประการในวันมาฆบูชา 1. วันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 วันมาฆบูชาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง เป็นสัญลักษณ์ของการตรัสรู้ความกระจ่างแจ้ง และเป็นวันที่เหมาะสมสำหรับการปฏิบัติธรรม พระจันทร์เต็มดวงถูกมองว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การไตร่ตรองสมาธิและการต่ออายุศีลธรรมของตนเองพลังของวันเพ็ญยังส่งเสริมให้เกิดการอุทิศตนและการแปรเปลี่ยนทางจิตใจ 2. การประชุมของพระอรหันต์ 1,250 รูปโดยมิได้นัดหมาย ในค่ำคืนศักดิ์สิทธิ์นี้พระอรหันต์จำนวน 1,250 รูปได้มาประชุมพร้อมกันที่วัดเวฬุวันในเมืองราชคฤห์ โดยมิได้นัดหมายเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องสะท้อนถึงพลังของพระธรรม ซึ่งดึงดูดผู้ปฏิบัติโดยไม่จำเป็นต้องมีการติดต่อสื่อสารตามปกติเป็นปรากฏการณ์ที่แสดงถึงความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งในหมู่พระภิกษุที่เข้าถึงความบริสุทธิ์ทางจิตใจ 3. พระภิกษุทั้งหมดเป็นพระอรหันต์และได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า พระภิกษุทั้งหมดในที่ประชุมล้วนเป็นพระอรหันต์ ซึ่งหมายความว่าท่านได้ละกิเลสทั้งหมด และบรรลุการหลุดพ้นนอกจากนี้ทุกท่านได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าผ่านพิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา การบวชโดยพระพุทธเจ้าตรัสเรียกให้เป็นภิกษุ เหตุการณ์นี้เน้นย้ำถึงพลังของพระธรรม ซึ่งสามารถนำผู้ปฏิบัติไปสู่การบรรลุพระนิพพานได้ 4. พระพุทธเจ้าทรงแสดง โอวาทปาติโมกข์ หัวใจของพระพุทธศาสนา ในค่ำคืนนั้นพระพุทธเจ้าได้แสดงคำสอนที่สำคัญ ซึ่งเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา และเป็นแนวทางให้แก่พระภิกษุรวมถึงพุทธศาสนิกชนทั่วไปมีหลักสำคัญ3ข้อได้แก่ ละเว้นจากความชั่วทั้งปวง สัพพปาปัสสะอาการนัง หลีกเลี่ยงการกระทำที่เกิดจากโลภะโทสะ โมหะ ทำความดีให้ถึงพร้อม กุศลสุปสัมปทา ทำบุญกุศล สร้างคุณงามความดี ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ สจิตปริโยทปนัง ฝึกสมาธิและเจริญปัญญาเพื่อความสงบภายใน คำสอนนี้ไม่เพียงแต่เป็นหลักปรัชญาแต่เป็นแนวปฏิบัติที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อนำไปสู่ความสงบ และการพ้นทุกข์ ความลึกซึ้งของคำสอนพระพุทธเจ้าในวันมาฆบูชา โอวาทปาติโมกข์มีความเกี่ยวข้องกับหลักธรรมสำคัญของพระพุทธศาสนาดังนี้ อริยมรรคมีองค์8หลักธรรมนี้สอดคล้องกับมรรค8ประการ ความเห็นชอบและความดำริชอบนำไปสู่การละเว้นจากบาป วาจาชอบการกระทำชอบและอาชีพชอบเป็นพื้นฐานของการทำความดี ความเพียรชอบสติชอบและสมาธิชอบช่วยให้จิตใจบริสุทธิ์ ไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญา ศีล ศีลธรรม เป็นหลักฐานของการปฏิบัติที่ช่วยให้ชีวิตสงบสุข สมาธิการฝึกจิต การพัฒนาจิตใจให้มั่นคงและสงบ ปัญญา ความรู้แจ้ง ความเข้าใจในสัจธรรมนำไปสู่การหลุดพ้น กฎแห่งกรรม เหตุและผล การละเว้นจากความชั่วเป็นการหลีกเลี่ยงกรรมไม่ดี การทำความดีเป็นการสร้างกรรมดีให้เกิดขึ้น การฝึกจิตช่วยให้ก้าวพ้นจากวัฏสงสาร ความสำคัญของวันมาฆบูชาในชีวิตปัจจุบัน วันมาฆบูชาไม่ใช่เพียงวันรำลึกทางศาสนาแต่เป็นโอกาส ให้พุทธศาสนิกชนปฏิบัติธรรมและน้อมนำคำสอนไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แก่ พิจารณาตนเองและตั้งใจดำรงชีวิตด้วยศีลธรรม อุทิศเวลาสำหรับการเจริญภาวนาและสมาธิ สร้างเมตตาและปัญญาให้เกิดขึ้นในทุกกิจกรรม ศึกษาและปฏิบัติตามหลักโอวาทปาติโมกข์ เมื่อเราน้อมนำคำสอนเหล่านี้ไปปฏิบัติ เรากำลังเดินตามรอยพระอรหันต์ ที่มาประชุมกันในวันมาฆบูชา และก้าวไปสู่หนทางแห่งการตรัสรู้ด้วยศรัทธาและปัญญา สรุป วันมาฆบูชาเป็นเสมือนดวงประทีปแห่งสัตปัญญาที่ชี้นำให้เราดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระพุทธเจ้าด้วยศีล สมาธิและปัญญาเพื่อให้เกิดความสงบสุข และนำไปสู่การหลุดพ้นจากทุกการน้อมนำคำสอนเหล่านี้ไปปฏิบัติจะช่วยให้เราก้าวไปสู่พระนิพพานด้วยความมั่นคง และสันติสุข